สิบ เรื่องน่ารู้ก่อนดูดวงใจเทวพรหมมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับ Phet Siriphong Suwanpraphak ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในchannel นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ แปด มีนาคมนี้แล้วนะครับที่เราจะได้รับชมฮะละครที่เรียกว่าหลายคนรอดูเลยนั่นก็คือดวงใจเทวพรหมครับ ซึ่งเป็นภาคต่อต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนั่นเองครับ ซึ่งเราจะได้เห็นนะฮะเรื่องราวผ่านหน้าจอของไทยทีวีสีช่อง สาม เร็วๆนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูละครกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกันดีกว่า มาฟัง สิบ เรื่องน่ารู้ก่อนดูละครเรื่องดวงใจเทวพรหมกันครับ มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง ดวงใจเทวพรหมสร้างขึ้นเป็นภาคต่อจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีของทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม สอง ดวงใจเทวพรหมมีเนื้อหาเกี่ยวกับรุ่นลูกของคุณชายทั้งห้าต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งก็มีเรื่องราวนะครับ เป็นซีรีส์นะครับก็คือชุดลออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสรและพรชีวัน สาม นักเขียนทั้งห้าคนของนวนิยายชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ ซึ่งประพันธ์โดยซ่อนกลิ่น ก้าวแต้ม แพรนัท นารา และร่มแก้วนี่ก็คือนามปากกานะครับ ก็ได้ประกาศเขียนนวนิยายภาคต่อโดยใช้ชื่อว่าดวงใจเทวพรหมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ สี่ ช่อง สาม ได้จัดงานดวงใจเทวพรหม Debut Night ณ ลานริเวอร์พาร์ค ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เพื่อเปิดตัวนักแสดงนำของละครชุดนี้อย่างเป็นทางการครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบสอง ปีของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ห้า ดวงใจเทวพรหมได้ผู้จัดละครมากฝีมือ ร่วมสร้างผลงานละครเรื่องนี้ อาทิเช่น เอกนรีวชิระบรรจง ทิติมาสังขพิทักษ์ ฉัตรชัยเปล่งพานิช สินใจเปล่งพานิช ยศศินีณนคร และณัฐบูรณ์ไตรณัฐ และคิงสมจริงศรีสุภาพ หก ดวงใจเทวพรหมต่างจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพในด้านของยุคสมัย โดยช่วงเวลาหลักของดวงใจเทวพรหมจะเกิดขึ้นในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือประมาณ สามสิบ ปีหลังจากเหตุการณ์ในสุภาพบุรุษจุฑาเทพ และการเรียงลำดับนวนิยายและนักเขียนผู้ประพันธ์เรื่องจะไม่เรียงลำดับตามนิยายชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่ง นักเขียนก็ได้มีการจับฉลากกันนะครับ ทั้ง ห้า คนเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการจับฉลาก เจ็ด ครับ ลออจันทร์ คือละครเรื่องแรกภายใต้ละครชุดดวงใจเทวพรหม นำแสดงโดยกลัฟ คณาวุฒิ ซึ่งรับบทหม่อมหลวงภูทะเนศจุฑาเทพ และจีน่ายีนารับบทลออจันทร์ ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนี้ แปด ลออจันทร์ เป็นละครภาคต่อรุ่นลูกของคุณชายรัชชานนท์ บทประพันธ์โดยซ่อนกลิ่น บทโทรทัศน์โดยปรดา กันตะพัฒนกุล เก้า ละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องลออจันทร์ ผู้ที่มารับบทเป็นหม่อมราชวงศ์รัชชานนท์จุฑาเทพ และเจ้าสร้อยฟ้าในเวอร์ชั่นผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ได้ได้นักแสดงอย่างดอมเหตระกูล ซึ่งมารับบทหม่อมราชวงศ์รัชชานนท์จุฑาเทพ และปูเป้รามาวดี มารับบทเป็นเจ้าสร้อยฟ้า และ สิบ Original Soundtrack หรือเพลงประกอบละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องลออจันทร์ ได้แก่เพลง One Day ขับร้องโดยโฟสอนุวัฒน์ และเพลง Soulmate ขับร้องโดยมารีนาบาเลนซิเอกา
และนี่นะครับก็คือ สิบ เรื่องน่ารู้ก่อนดูดวงใจเทวพรหมครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่านี่ก็คือเรื่องราวภาคต่อที่เล่าเรื่องต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนั่นเองครับ ซึ่งก็จะนำเสนอในเรื่องราวของรุ่นลูกนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับน่าติดตามมากเลยทีเดียวทั้ง ห้า เรื่องครับ ก็ไปติดตามได้นะครับทางไทยทีวีสีช่อง สาม ครับ และนี่ก็คือพอดแคสต์ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้channel ของผมด้วยครับ